สวัสดีครับ กลับมาเจอกันในช่องแป๋งเคลียร์บอลนะครับ และเรื่องราวในคลิปนี้ครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของมิลอส เคอร์เคสแบ็กซ้ายวัย 21 ปี ที่เพิ่งจะกลายเป็นนักเตะใหม่ของลิเวอร์พูลไปแบบสดๆร้อนๆเลยครับ เป็นแบ็กซ้ายสายบุก และเป็นหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากที่สุดในยุโรปมิลอส เคอร์เคสอาจจะไม่ใช่ดีลระดับซูเปอร์สตาร์เหมือนอย่างโฟเรียนเวียสแต่ว่าสำหรับทีมงานของลิเวอร์พูลภายใต้เฮดโค้ชอย่างอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยครับพวกเขาเชื่อว่ามิลอส เคอร์เคสเนี่ยจะได้เข้ามาเป็นพลังงานใหม่ให้กับตำแหน่งแบ็กซ้าย หลังจากที่ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยครับแอนดรูโรเบอร์สันก็เริ่มที่จะโรยลาแล้ว แถมคอตาซิมิการ์เนี่ยก็ไม่สามารถยืนระยะหรือว่าพิสูจน์ตัวเองในระยะยาวได้สักที เรื่องราวของมิลอส เคอร์เคสเนี่ยครับเขาอาจจะไม่ได้มาจากโรงเรียนลูกหนังชั้นนำอาจจะไม่เคยถูกจับตามองมาตั้งแต่เด็กๆ และเขาอาจจะไม่เคยได้รับการยกย่องว่าเป็น wonderkid มาตั้งแต่แรกๆครับแต่ว่าในทางตรงกันข้าม ชีวิตของเขามันคือบทเรียนของนักสู้ครับเป็นเด็กหนุ่มที่เกิดในเมืองเล็กๆ อยู่ระหว่างพรมแดนระหว่างประเทศเซอร์เบียกับฮังการี เป็นเด็กที่เติบโตในวัฒนธรรมที่ไม่แน่ใจว่าตัวเองเนี่ยควรจะเชียร์ธงชาติไหน แต่เขาก็เป็นเด็กที่มีเป้าหมายที่ชัดเจนครับ แล้วก็เป็นเด็กที่ไม่เคยยอมแพ้ ถึงแม้ว่าเขาจะถูกมองข้ามจากสโมสรใหญ่ๆในช่วงเริ่มต้นก็ตาม การเดินทางของเขาเนี่ยครับผ่านระบบเยาวชนในยุโรปตะวันออกล้มลุกคลุกคลานในอิตาลี ก่อนที่จะสามารถมาแจ้งเกิดได้ในประเทศเนเธอร์แลนด์ และก็ได้รับการพิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกกับบอร์นมัธซึ่งเรื่องราวของมิลอส เคอร์เคสเนี่ยเราต้องบอกว่ามันไม่มีคำว่าบังเอิญครับ มันมีแค่ความพยายามซ้ำแล้วซ้ำเล่า และในวันนี้มิลอส เคอร์เคสเขาก็ได้เข้ามาเป็นนักเตะใหม่ของสโมสรลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และนี่ก็คือเรื่องราวที่เป็นจุดเริ่มต้นจริง ๆ เลยของมิลอส เคอร์เคสแบ็กซ้ายป้ายแดงของลิเวอร์พูลที่ได้เดินหน้าเข้าสู่แอนฟิลด์พร้อมกับความฝันของเขา มิลอส เคอร์เคสเกิดเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายนปี 2003 ในเมืองเล็กๆที่ชื่อว่าเวอร์บาส ประเทศเซอร์เบีย ซึ่งเป็นเมืองที่มีประชากรไม่ถึง 30,000 คนครับ เป็นเมืองที่ไม่มีสนามฟุตบอลระดับชาติ ไม่มีสโมสรใหญ่ๆ และก็ไม่มีโรงเรียนสอนฟุตบอลที่มีชื่อเสียงด้วยครับ โดยที่เมืองเวอร์บาสเนี่ยมีประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยความหลากหลายและก็ซับซ้อน เพราะว่าในอดีตเนี่ยเวอร์บาสเคยต้องตกอยู่ภายใต้การปกครองของหลายอาณาจักรเลยครับ อย่างเช่นออสโตรฮังการี ยูโกสลาเวีย และก็อีกมากมายเลย มันเลยทำให้ผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นี่มีรากเหง้าทางชาติพันธุ์ วัฒนธรรม ภาษา และรวมไปถึงศาสนาที่มันผสมผสานกันไปหมด จนไม่สามารถแยกออกได้อย่างชัดเจนว่าใครคือเซอร์เบียที่แท้จริง หรือว่าเป็นฮังการีที่แท้จริง ทุกอย่างมันพันกันไปหมดครับในประวัติศาสตร์และก็ทางสายเลือด มิลอส เคอร์เคสเขาได้เติบโตขึ้นมาในครอบครัวเชื้อสายฮังการีนเซอร์เบียน ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติในพื้นที่บริเวณนี้เลยครับ เพราะว่าทางตอนเหนือของเซอร์เบียเนี่ย โดยเฉพาะในแคว้นวอยวอดีนาเนี่ยครับ เคยเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิออสโตรฮังการีมาก่อน ถึงแม้ว่าในวันนี้ครับมันจะกลายเป็นดินแดนของทางเซอร์เบีย แต่ว่าหัวใจของผู้คนที่นี่จำนวนไม่น้อยเลยครับ พวกเขายังคงพูดภาษาฮังการีอยู่ และก็ยังมีการดำรงชีวิตแบบชาวฮังการีนแท้ๆเลย ดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับที่มิลอส เคอร์เคสเขาจะสามารถพูดได้ทั้งภาษาเซอร์เบียและก็ฮังการีตั้งแต่เล็กๆ เขาเติบโตมากับทั้งสองวัฒนธรรมครับ โดยมีญาติฝั่งหนึ่งเนี่ยอยู่ที่เซอร์เบีย และอีกฝั่งหนึ่งก็อยู่ที่ฮังการี มีเพื่อนที่เชียร์ทีมเลสตาเบลเกรดแต่ก็มีเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งครับที่ติดธงชาติฮังการีเอาไว้ในห้องนอนแต่ว่าสำหรับตัวเขาเนี่ยครับมันก็โชคดีนะครับที่เขาต้องเติบโตขึ้นมาโดยที่ไม่เคยถูกบังคับให้ต้องเลือกข้างเลยเขาแค่ทำการซึมซับทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวทั้งภาษาคำพูดวัฒนธรรมสัญลักษณ์อัตลักษณ์และแน่นอนครับว่ามันรวมถึงฟุตบอลด้วยเขาได้เริ่มเตะฟุตบอลตั้งแต่ยังไม่เข้าโรงเรียนด้วยซ้ำครับใช้ลานปูนหน้าบ้านเป็นสนามของตัวเองรองเท้าสตั๊ดเนี่ยมันก็ไม่มีหรอกบางทีก็เท้าเปล่าบางทีก็ต้องใส่เพียงแค่รองเท้าแตะใช้กำแพงบ้านเป็นเหมือนเพื่อนซ้อมส่งบอลให้ไม่มีโค้ชไม่มีโครงสร้างมีแค่ความหลงใหลในกีฬาฟุตบอลเท่านั้นครับโดยที่ตัวของคุณแม่เนี่ยเป็นคนแรกที่ได้สังเกตเห็นว่าลูกชายของเขาคนนี้จริงจังกับการเตะบอลมากแค่ไหนและคุณพ่อก็คือคนที่เริ่มพาเขาไปร่วมแข่งขันฟุตบอลสมัครเล่นในละแวกหมู่บ้านใกล้เคียงโดยรายการที่เขาได้เข้าไปเข้าร่วมมันเป็นเพียงแค่ทัวร์นาเมนต์เด็กๆครับที่มันไม่มีใครสามารถจำชื่อได้อีกแล้วและก็ไม่มีการบันทึกเอาไว้อย่างเป็นทางการด้วยแต่เราสามารถพูดได้ว่ารายการเล็กๆเนี่ยแหละครับที่มันได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของมิลอส เคอร์เคสในการเติบโตมาเป็นนักฟุตบอลในช่วงต้นศตวรรษ 2010 ครอบครัวของมิลอส เคอร์เคสได้ตัดสินใจเดินข้ามพรมแดนจากเซอร์เบียไปยังฮังการีและการอพยพในครั้งนี้มันไม่ใช่การอพยพจากสงครามโดยตรงแต่เป็นการเดินออกจากเงาของสงครามครับที่มันยังได้ทิ้งรอยแผลเอาไว้ในประเทศของเขาหลังจากที่สงครามยูโกสลาเวียมันได้จบลงไปในปี 2001 และมิลอส เคอร์เคสก็ได้เกิดมาในปี 2003 ดังนั้นในช่วงปี 2010 เนี่ยครับมันยังอยู่ในช่วงการฟื้นตัวอยู่ถึงแม้ว่าสงครามยูโกสลาเวียจะจบลงไปแล้วเกือบ10 ปีก็ตามแต่ว่าเศรษฐกิจของประเทศเซอร์เบียมันยังคงย่ำแย่สังคมก็ยังคงเปราะบางและโอกาสสำหรับเด็กธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเราไม่ต้องไปพูดถึงมันเลยครับมันไม่มีแน่นอนครอบครัวเคอร์เคสเป็นชาวฮังการีนครับที่อาศัยอยู่ในแคว้นวอยวอดีนาทางตอนเหนือของประเทศเซอร์เบียพวกเขาพูดภาษาฮังการีนและการที่พวกเขานั้นมีญาติอาศัยอยู่ในประเทศฮังการีฝั่งตรงข้ามเขตพรมแดนเนี่ยมันจึงไม่ใช่เป็นการเริ่มใหม่จากศูนย์ครับแต่มันคือการกลับไปสู่รากเหง้าของตัวเองเพียงแต่ว่าข้อมูลเนี่ยครับมันยังไม่มีการยืนยัน 100% นะครับว่าทางคุณพ่อหรือคุณแม่ใครเป็นฮังการีหรือว่าใครเป็นเซอร์เบียแต่ที่แน่นอนเลยก็คือครอบครัวเคอร์เคสเนี่ยพวกเขาพูดภาษาฮังการีนเป็นหลักโดยที่ในประเทศฮังการีเนี่ยครับพวกเขาไม่ได้ร่ำรวยแต่มีความมั่นคงกว่ามีโรงเรียนที่ดีกว่ามีสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยกว่าและที่สำคัญที่สุดเลยพวกเขามีระบบฟุตบอลเยาวชนที่สามารถเติมเต็มความฝันของมิลอสได้จริงๆเด็กชายวัย9 ขวบในวันนั้นได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในสังคมใหม่เขาต้องเรียนรู้ภาษาฮังการีนให้ได้เหมือนกับเด็กท้องถิ่นถึงแม้ว่าเขาจะสามารถพูดได้แต่มันก็ไม่ได้ดีเท่ากับเด็กๆที่เติบโตมาในประเทศฮังการีตั้งแต่เกิดเขาต้องเข้าสู่ระบบการศึกษาและก็ต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเขาไม่ได้ด้อยกว่าเด็กคนอื่นๆเลยถึงแม้ว่าเขาจะมาจากอีกฝั่งหนึ่งของพรมแดนก็ตามและฟุตบอลมันก็คือสิ่งที่ช่วยให้เขานั้นเชื่อมโยงกับโลกใบใหม่นี้ได้ง่ายขึ้นก่อนที่สนามฟุตบอลมันจะได้กลายเป็นพื้นที่เดียวที่ทำให้เขานั้นรู้สึกว่าเขาสามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่และเมืองที่มิลอส เคอร์เคสเขาได้อาศัยอยู่เนี่ยครับมีชื่อว่าเมืองเจือมันไม่ใช่เมืองที่เราคุ้นเคยหรือว่าได้เห็นบนหน้าหนังสือพิมพ์กีฬาหรือว่าการท่องเที่ยวเลยแมันไม่ใช่เมืองบูดาเปสต์และสำหรับสโมสร ETO FC เจือมันก็ไม่ใช่ทีมแชมป์ลีกที่มีแฟนบอลนับแสน หรือว่านับล้านคนทั่วโลก ไม่ใช่สโมสรที่มีสนามซ้อมราคาแพงๆ แต่ว่ามันกลับกลายเป็นที่ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับมิลอส เคอร์เคส และหลังจากที่เขาได้ย้ายเข้ามาอยู่ที่ฮังการีได้ไม่นานเนี่ยครับ เคอร์เคสก็ได้เริ่มเข้าสู่ระบบเยาวชนของ ETO FC เจือซึ่งเป็นสโมสรระดับล่างที่เน้นพัฒนาระบบเยาวชนอย่างเงียบๆ ไม่มีไฟสปอตไลท์ ไม่มีแมวมองจากสโมสรใหญ่ๆมายืนอยู่ข้างสนาม มีเพียงแค่โค้ชท้องถิ่น ลูกบอล และก็ความเชื่อ เคอร์เคสในวัย 11-12 ปี คือเด็กที่ยังไม่ได้มีรูปร่างสูงใหญ่ เขายังไม่ได้เด่นในเรื่องเทคนิคที่หวือหวาอะไรมากมายครับ แต่ว่าสิ่งที่เขามีมันคือความขยันและก็จิตใจ เขาวิ่งไม่หยุด เขาเข้าสกัดโดยที่ไม่ลังเล อ่านเกมเหมือนกับเป็นคนที่แก่กว่าวัย และที่สำคัญที่สุดเลย คือเขาซ้อมแบบไม่มีวันหยุด เพื่อนร่วมทีมบางคนของมิลอส เคอร์เคสครับ เขาเคยบอกเอาไว้ว่า หลังจากการฝึกซ้อมเสร็จ มิลอสจะขออยู่ต่ออีก 20 นาที เพื่อฝึกซ้อมโยนบอลเข้ากรอบเขตโทษเพียงแค่คนเดียว ถึงแม้ว่าโค้ชจะสั่งให้หยุด แต่เขาก็ยืนยันว่าเขาต้องการจะทำมันต่อไป ส่วนโค้ชในทีมเยาวชนคนหนึ่งครับ เคยพูดเอาไว้ว่าเด็กคนนี้ดูธรรมดามากๆ จนกระทั่งคุณได้เห็นว่าเขาทำในสิ่งเดิมๆได้ทุกวัน โดยที่ไม่บ่นเลยแม้แต่คำเดียว เขามีบางสิ่งบางอย่างที่พิเศษ ทักษะพื้นฐานในการเล่นฟุตบอลของเขา มันอาจจะไม่ได้ดีไปกว่าเด็กคนอื่นมากนัก แต่ว่าความคิดและสภาพจิตใจของเขา มันสามารถทำให้เขาพัฒนาได้ดีกว่าเด็กคนอื่นๆเยอะมากๆ เขาเป็นเด็กที่อยากจะดีขึ้น มากกว่าเป็นเด็กที่อยากดัง และนั่นคือสิ่งที่เราหาได้น้อยมากๆในฟุตบอลในยุคสมัยนี้ ช่วงวัย 13-15 ปี เขาได้เริ่มกลายเป็นผู้นำในกลุ่ม เขายืนตำแหน่งแบ็กซ้ายเป็นตำแหน่งหลัก แต่ว่าบางครั้งก็ถูกขยับขึ้นมาเล่นเป็นวิงแบ็ก มิดฟิลด์ หรือแม้กระทั่งตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเด็กที่อายุน้อยๆที่ควรจะได้รับโอกาสในการเล่นตำแหน่งที่หลากหลายก่อน เพื่อค้นหาว่าจริงๆแล้ว เขาเหมาะสมกับตำแหน่งอะไรมากที่สุด จนฟอร์มการเล่นเนี่ยมันก็เริ่มไปเข้าตาโค้ชชุดใหญ่ของทีม FC เจือ และนั่นก็ทำให้เขาได้มีโอกาสลงซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่ของสโมสร ตั้งแต่อายุยังไม่ถึง 17 ปีเต็ม และสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้น ก็คือการได้รับสัญชาติฮังการีอย่างเป็นทางการ และมันก็ทำให้เขาได้รับโอกาสการถูกเรียกตัวติดทีมชาติฮังการีรุ่นอายุต่ำกว่า 16 ปี และต่ำกว่า 17 ปีอย่างสม่ำเสมอ และมิลอส เคอร์เคสก็ได้ออกมาพูดถึงช่วงเวลานั้นว่า ผมรู้สึกว่าผมนั้นเป็นคนฮังการีมาโดยตลอด ที่บ้านผมพูดภาษาฮังการีเป็นหลัก และผมฝันมาตั้งแต่เด็กๆว่า ผมจะต้องลงเล่นให้กับทีมชาติฮังการีเท่านั้น และหลังจากนั้นครับ ฟอร์มการเล่นของมิลอส เคอร์เคส มันก็ไปเตะตาแมวมองของทีมเอซีมิลานสโมสรระดับตำนาน ที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยมีเปาโลมาลดินียืนเป็นแบ็กซ้าย ถึงแม้ว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยเอซีมิลานจะมีเตโอเอนองเดสอยู่แล้ว แต่ว่าสายตาของพวกเขาก็มาหยุดที่มิลอส เคอร์เคส โดยที่พวกเขานั้นเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยมิลอส เคอร์เคสจะเติบโตขึ้นมาเป็นตัวจริงให้กับสโมสรได้ และในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2021 เอซีมิลานได้เซ็นสัญญาดึงตัวมิลอส เคอร์เคสไปร่วมทีมเยาวชนอย่างเป็นทางการ เขาได้ย้ายจากฮังการีไปอยู่ที่อิตาลีในวัยเพียงแค่ 17 ปี โดยที่ตอนนั้นครับเขายังไม่เคยได้เล่นในลีกสูงสุดของฮังการีเลย และยังไม่ได้เป็นนักเตะอาชีพแบบเต็มตัวด้วยซ้ำ ก่อนที่เขาจะใช้เวลาไม่นานในการปรับตัวที่ชีวิตใหม่ที่มิลาน เคอร์เคสก็ได้ถูกวางให้เป็นแบ็กซ้ายตัวหลักให้กับทีมพีมาเวล่าหรือว่าทีมชุด U19 นั่นเอง และในระยะเวลาเพียงแค่ปีเดียว เขาก็ได้มีโอกาสร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่อยู่หลายครั้งครับ โดยเฉพาะในยุคของสเตฟานโน ปิโอลีที่เขามักจะให้โอกาสเด็กดาวรุ่งที่ดูมีอนาคต ให้ขึ้นมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์เคียงข้างกับรุ่นพี่ระดับทีมชาติ ซึ่งมันคือประสบการณ์ที่ล้ำค่ามากๆครับ เขาได้ร่วมซ้อมกับเตโอ เอนองเดส ได้เห็นความเป็นมืออาชีพของนักเตะรุ่นพี่แบบใกล้ชิด และก็ได้เรียนรู้ว่าฟุตบอลระดับท็อปมันต้องเล่นด้วยความเร็ว ความหนัก และควรจะต้องมีสมาธิมากแค่ไหน และในช่วงซัมเมอร์ปี 2022 มิลอส เคอร์เคสได้ตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางอีกครั้งหนึ่ง เมื่ออาแซกอักมาได้ติดต่อเข้ามาพร้อมกับคำสัญญาว่าเขาจะได้ลงเล่นในทีมชุดใหญ่ในทันทีสำหรับหลายๆคนครับ การย้ายจากลีกในอิตาลีไปอยู่ในลีกเนเธอร์แลนด์เนี่ยมันอาจจะเป็นเหมือนกับการเดินถอยหลัง แต่ว่าสำหรับมิลอส เคอร์เคสเขากลับคิดว่านี่มันคือโอกาสที่ดีที่จะได้เติบโต เพราะเขาก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะได้ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่อย่างเต็มตัว และถึงแม้จะได้ขึ้น แต่เขาก็รู้ว่าเขาไม่สามารถไปเบียดแย่งตำแหน่งของเตโอ เอนองเดสได้อยู่แล้ว แต่ว่าที่อาแซกอักมาเนี่ยมันคือโอกาสที่เขาจะได้ต่อสู้เพื่อตำแหน่งตัวจริงของทีมชุดใหญ่ และในฤดูกาล 2022-2023 มิลอส เคอร์เคสได้เริ่มต้นที่อาแซกอักมาด้วยการเป็นตัวสำรอง แต่ทันทีที่เขาได้รับโอกาส เขายึดตำแหน่งตัวจริงอย่างถาวร เขาไม่เคยถอยหลังกลับเลยครับ สไตล์การเล่นของอาแซกอักมา มันเข้ากับสไตล์ของมิลอส เคอร์เคสอย่างสมบูรณ์ เขาเป็นแบ็กซ้ายที่ไม่ใช่แค่เติมเกมรุกเก่ง แต่ยังสามารถครองพื้นที่ที่ริมเส้นได้ตลอดทั้ง 90 นาที มีความเร็ว และก็มีความแน่นอนในเกมรับ ในฤดูกาลแรกของเขาครับ เขาลงสนามไปมากถึง 33 นัดในทุกรายการ ทำได้ 4 ประตู และก็สามารถทำได้ถึง 7 แอสซิสต์ ถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่เลวเลยนะครับสำหรับแบ็กซ้ายคนหนึ่ง และผลงานเหล่านี้ครับ มันก็ส่งเขาขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง เมื่อเขาได้ถูกเรียกตัวติดทีมชาติฮังการีชุดใหญ่ และก็เริ่มที่จะกลายเป็นชื่อที่แฟนบอลเริ่มรู้จักกัน เว็บไซต์สถิติฟุตบอลหลายแห่งครับ เริ่มมีการจัดอันดับให้เขาเป็นหนึ่งในแบ็กซ้ายดาวรุ่งที่มีมูลค่าที่สูงที่สุดในยุโรป แต่ที่สำคัญมากกว่านั้นครับ คือสายตาของหลาย ๆ ทีมในอังกฤษ มันก็เริ่มมองมาที่เขาแล้ว มันเป็นช่วงเวลาขาขึ้นอย่างแท้จริงเลย ปี 2022 ได้กลายเป็นนักเตะตัวจริงในทีมชุดใหญ่ของอาแซกอักมา และก็ได้รับโอกาสในการติดทีมชาติชุดใหญ่ พอมาปี 2023 เขาได้กลายเป็นตัวหลักของทีมชาติ และเขาก็ได้รับข้อเสนอของ AFC บอร์นมัธสโมสรในพรีเมียร์ลีก บอร์นมัธได้ยื่นข้อเสนอเข้ามาอย่างเป็นทางการให้กับอาแซกอักมาครับเพื่อคว้าตัวแบ็กซ้ายวัย 19 ปีไปร่วมทีมสำหรับบางคนครับอาจจะคิดว่าดีลเนี่ยมันเป็นดีลที่ธรรมดามากๆ ไม่ใช่นักเตะที่มีชื่อเสียงหรือว่าเป็นนักเตะที่มีราคาแพงอะไรเลย แต่ว่าสำหรับมิลอส เคอร์เคสมันคือดีลที่ได้เปลี่ยนชีวิตของเขาไปอย่างแท้จริง จากลีกในเนเธอร์แลนด์ย้ายมาสู่ลีกในอังกฤษ จากการเจอกับทีมอย่าง Go Ahead Eagle สู่การเผชิญหน้ากับทีมอย่างลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลเชลซีและก็รวมถึงอีกหลายทีมครับที่มีคุณภาพสูงกว่าลีกดัชมากๆ ถึงแม้ว่าบอร์นมัธเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ทีมใหญ่ แต่ก็ถือว่าเป็นทีมที่ดีทีมหนึ่ง และมันก็ทำให้เขาได้สัมผัสถึงความเข้มข้นของลีกที่ได้ถูกยกย่องว่าเป็นลีกที่โหดที่สุดในโลก และในวัยเพียงแค่ 19 ปี เขาก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วครับว่าเขาเอาอยู่ และได้ลงสนามไปมากถึง 28 นัดในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 และฤดูกาลล่าสุดครับ 2024 ถึง 2025 มิลอส เคอร์เคส ลงเล่นครบทั้ง 38 นัด และเป็นตัวจริงทุกนัด และนั่นเองครับ มันก็ทำให้หลาย ๆ ทีมในพรีเมียร์ลีกเริ่มที่จะจับตามองมากขึ้น โดยเฉพาะกับลิเวอร์พูลที่ได้จับตามองเขามาตั้งแต่ยังเล่นให้กับอาแซกอักมาแล้ว ก่อนที่ลิเวอร์พูลจะได้ยื่นข้อเสนอให้กับบอร์นมัธในราคา 40 ล้านปอนด์คว้าตัวมาร่วมทีมได้ในที่สุด ซึ่งทุกคนก็คาดว่าเขาจะได้เข้ามาเป็นแบ็กซ้ายตัวจริงคนใหม่ให้กับสโมสรแหละครับ หลังจากที่แอนดรูโรเบอร์สันเริ่มที่จะโรยลาแล้ว คอตาซิมิกาสก็ไม่สามารถฉกฉวยโอกาสและก็สามารถขึ้นมาทดแทนได้สักที ก็มีโอกาสที่สูงมากๆเลยครับที่ฤดูกาลที่กำลังจะถึงเนี่ยครับ 2025-2026 เราน่าจะได้เห็นฟูลแบ็กตัวจริงทั้งสองข้างเป็น2ฟูลแบ็กหน้าใหม่ทั้งหมดครับ ทั้งมิลอส เคอร์เคส และก็เจเรมี่ฟิมปง ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลเรียกได้ว่าตลาดซัมเมอร์นี้ครับโอ้โหเป็นตลาดซัมเมอร์ที่น่าตื่นเต้นมากๆ ไม่ได้เหมือนกับปีที่แล้วเนาะที่แบบเงียบเหงามากๆครับได้ตัวมาแค่คนเดียวก็คือเฟเดริโกเคียซาแต่ว่าปีนี้ถือว่าเดินเกมเร็วครับมีทั้งฟริมปงทั้งโฟเรียนเวียสและก็ได้มิลอส เคอร์เคสมาอีกและยังไม่ได้รวมถึงผู้รักษาประตูมือ 3 อีก 2 คนด้วยนะครับที่เราได้เซ็นสัญญาเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยครับก่อนตลาดปิดเนี่ยจะมีนักเตะย้ายเข้ามาเพิ่มอีกหรือเปล่า โดยเฉพาะในตำแหน่งเบอร์ 9 ครับที่ได้ลุ้นจนจบตลาดปิดแน่นอน โอเคครับและเรื่องราวของมิลอส เคอร์เคสก็จะประมาณนี้เนาะยังไงก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันเหมือนเดิมนะครับและก่อนจากกันไปยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจกันให้เหมือนเดิมด้วยนะครับและเดี๋ยวยังไงเราเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ